เลยดูมองดู นั่นแหละ พระพิฆเนศนั่งอยู่ องค์แดงๆอ่ะ
วันนี้เราก็มาที่ปู่ฤาษีโสรสนะครับวันนี้ก็
หน้าปาง เรา อยู่หน้าปางอยู่ข้างนอก อยู่ที่ลูก
มาทำพิธี
เอาเข้าในบ้านไม่ได้มันหนัก
พอดีปู่ก็สนทนากับลูกหลานบริวารที่มาจากบางบัวทองนนทบุรีอยู่นะครับ
องค์ใหญ่ 221ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ถ้ามันนั้นถ้าเรามีโชคมันก็จะถูกของมัน ก็122ก็ได้
กี่งวดแล้ว ปู่จะงวดแล้วให้เนี่ย
นี่หรืองวดที่สาม
เพิ่นว่าให้3งวดได้อเถอะ
ตามกำหนดเลย แต่เขาก็สิเอาอยู่เขาสิเอาอีกอยู่
อืม
เขาสิขออยู่
อืม
ผมยังไม่เคยได้สักงวดเลยครับแม่ปู่
ไม่เป็นไร รัฐภูมิ
ครับ
บ้านเลขที่เหรอ
ครับ36/344ครับหมู่6
ตำบล
บางรักพัฒนา
บ้านอะไรบ้านที่เราอยู่
มันไม่มีมันเป็นหมู่บ้านครับหมู่บ้านจันทิมาธานีบ้านจันทิมาธานี
จันทิมา
ธานี
ธานี ตำบล
บางรัก
อันนี้ก็สูตรลับพิเศษ เป็นการ ทำพิธีรับโชค
บาง
โชคใหญ่จะบังเกิดขึ้นที่ให้ที่น่าจะได้บังเกิดขึ้น มาแต่งกันนี่นะ
ไม่ได้แต่สาวจื้อได้บ่
ที่ให้ที่หน้าไม่ได้เกิดขึ้นนะปุ้ยสิไม่ได้มาปงค่ายใหญ่เลย สิได้มาปงค่ายใหญ่เลย
อันไหน
นี่นะครับ
ยาสูบมัดคือกันนี้ แต่มัดได้เอาแต่เมียงกับเขาเท่านั้นแต่
เอาเร่ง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 เร็วๆเฮ้า
เจ้าของเลี้ยงไม่น่า
เออ
เร็วเร็ว
เออ
มันจะเป็นช่องกลางบ้านผมก็จะติดช่องกลาง
เออ
ครับอยู่มุมครับ
เออ เออ มาดูกุมารทอง
บ้านเดิมพ่อแม่เราอยู่ไหน
บ้านเดิมพ่อแม่ผมอยู่
กุมารทองของปู่ฤาษีโสรสนะครับ
อยู่ตรง
เลี้ยงกุมารเยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับเลี้ยงกุมารเยอะเหมือนกัน
3
พี่น้องห้าคนเหรอ
นี่นะครับ
น้อง10ครับไอ้11ครับไอ้9คนครับ นับไม่นับคนที่เป็นอยู่แค่9ครับ ครับ
เหลืออยู่เก้า
ครับตอนเหลืออยู่9ก็หายตายไปอีก2เหลือ7แล้วครับตอนนี้
เหลืออยู่เจ็ดแล้ว พ่อแม่เราไป
วัตถุมงคล ของปู่ก็ มีค้าขายอย่างเดียวนะครับ
เร็วไหมครับ
ค้าขายอย่างเดียวค้าขายอย่างเดียว
ทรมาน
ผมนะ ถ้าไม่ทรมานได้ไหมครับ
ถ้ามาทรมานก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนั่น
อ๋อนะครับ
มันถึงจะมาทรมาน อย่างนี้
แล้วจะมีโอกาสถูกไหมครับ
เรา ทำที่ขายของมาสามที่ยัง
ไม่เคยทำขายที่ขายของเลยครับ
ไม่ทำเป็นบ้านเลย
ผมอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยครับผม
เราจะทำอะไร
ก็แก่ขนาดนี้ก็ไม่ทำอะไรแล้วครับผมถ้าครูฤาษีครับ
เจ๊ขนาดนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว อายุเท่าไหร่
61แล้วครับ
เกษียณแล้ว
ครับ
ตอนนี้ ปู่กำลัง
เสียณตั้งนานแล้ว
ดูดวงให้กับ
เกษียณมาได้9 เดือนแล้วครับ
ญาติธรรมที่ติดตาม
เราอยู่
ช่องของเราตามมา
อ๋อผมเป็นครูครับ
อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ
เราเป็นคนที่ห้าหรือคนที่เท่าไหร่
ผมเป็นคนที่8ครับ
คนที่ เป็นเดี๋ยวนี้เป็นคนสุดท้ายแล้ว
มีน้องอีก2คนครับ
ยังอยู่ติดอยู่
ทั้งหมดเป็น11คนครับตายไป1ก็เหลืออยู่10คนครับ10คนผมก็เป็นคนที่8
เราเป็นคนที่แปด
ครับ
เอาอย่างนี้ เอาธูป16 ดอกนี่แหละไปจุดที่หน้าปาง
หน้าปางอยู่ไหนครับ
หน้าปางหลังข้างหลังหลังศาลาหลังนี่แหละ
ครับ
ปางเทวสถานปางเทวดา
ครับ ครับ
ติดบนเลยติดสินบาทค่าสินบน
ติดยังไงบ้างครับผม
ก็ติดธูป16 ดอกแล้วก็มีชื่อเรานี่แหละไป
ครับแล้ว คือหมายว่าติดสินบนติดสินบนอะไรบ้างครับบน
ไปบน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 บอกว่า
บนก็มีกล้วย
กล้วย
9 เครือ
ให้
กล้วย9เครือ
เงินก็จะ 9,999 บาท ให้สำเร็จนะ ถ้ามันนั้นไม่ให้นะถ้าสำเร็จแล้วไม่ให้เขาจัดการเราเลย
9,900ก็คือว่า10,000ว่าง่าย
ก็10,000นั่นแหละ
อ๋อสำเร็จในเรื่อง
หนี้สินทั้งหมด
อ๋อ
แต่วันนี้เราก็ขอให้เราจะถูกรางวัลก็ถูกไปเถอะ
อ๋อ
เราถึงจะพ้น จะไปได้ดีเนาะ
อืมครับ
ไปได้ดี
อ๋อ
นับธูป16 ดอกให้เรานะ
อืม
เดี๋ยวเราไปจุด
กล้วยเก้าเครือ
ช่วยเก้า
ไม่ใช่หวีนะเก้าเครือนะครับ
ใช่
ถูกนักถูกที่โคตร ผมขอกระดาษจดหน่อยผมยิ่งจำได้เร็ว ถ้าติดกระดาษได้ไหมครับ
ลูกก็จำช่วยเถอะ
เดี๋ยวนะครับ
ต้องหาที่พึ่งไปแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ดูแล้วกันนะคะ กล้วย ข้าวเกลือ แล้วก็ มูลค่าทั้งหมดมีเงิน 9,999 บาทนะครับ
ให้สำเร็จนะ
ครับถ้าสำเร็จ สำเร็จนะครับสำเร็จจะ
สำเร็จ
สำเร็จจะแก้บนตามนั้น
สำเร็จจะ
แก้บนตามนั้น
แก้บนตามนะ
แต่คนไหนเขามาบนเขาก็ได้
แล้วผมมีนิดนึงที่ผมมีเรื่องคดีความเรื่องอะไรนะครับเรื่องของหมิ่นประมาทกันเนี่ยมันเป็นไงบ้าง
ว่าเราหมิ่น
เขาฟ้องผมว่าผมหมิ่นประมาทเขา
เฮ็ดมาเป็น20 ปีเลยเนาะ เดี๋ยวมีต้องเฮ็ดมา20 ปี
แค่ว่าหมิ่นประมาท
จะความเขาพี่บ่แล้วปีเท่า
ยังไงมัน
เฮ็ดให้ผู้ว่าน่ะเฮ็ดแล้วเศร้าเลยเรานี่เลยไหมเราป่วยได้ไปคอไหม
วันนี้ วันนี้
ผู้ว่าอุบลเลย
เอาละขอให้ได้เงิน เราก็ไปได้แล้ว
วันนี้นะครับ วันนี้ใช่ไหมครับ
วันนี้
วันนี้นะครับ
221
วันนี้
ใช้ถุงเดียวเลยมันถึงได้ปัดถุงได้ห่อ
เขาบุญให้ถูกลอตเตอรี่นี่แหละ มันถูกมันไม่ถูกไม่ถูก
เป็นอันมาแล้วเรียบร้อย
ที่ วันที่ 1 สิงหาคมนี้นะ
ถุงเลยใส่น้ำกัน
เราไปหาซื้อลอตเตอรี่ทันไหมเนี่ยวันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ใส่น้ำกันบ่ได้เลย
วันนี้ก็ทันนะ
บอกยากับใส่
ทัน
เอานี่เขาหวานนี่เขาอันนี้กิน
อันนี้ไม่ได้
ตามแม่นักกิน นักกิน
ใช่ไหมครับถ้าสำเร็จใช่ไหม
ครับถ้าสำเร็จ
ใช่ใช่ใช่
สำเร็จแล้วให้ สำเร็จแล้วก็เอา สมบัติค่า
คือหมดหนี้หมดหนี้หมดสินเรียบร้อย ชนะความทุกอย่าง หมดหนี้หมดสินไม่มีปัญหาอะไรก็มาแก้แค่นั้นนะ
นี่แล้ว ใส่เหนียงมาไหมจ้าเฮ็ดมาเดียวเดียวแบบเนี้ย
กล้วยเก้าเครือเขาไปเอากล้วยตลาดไทยนั่น
กล้วยไม่อดหรอกกล้วย
กล้วยดิบ
กล้วยดิบ
ไอ้สำคัญเลย
กล้วยสูงมันเละน้ำหลดเลย
ไอ้อย่างอื่นไม่เท่าไหร่กล้วยกับข้าวเกลือไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่เงินเนี่ย
ก็ให้มันได้ทุกอย่างไง
เพราะเราได้ทุกอย่างเลย
ถ้าเราไม่มีเราจะเอามาได้ไง
ทุกอย่างคดีความทุกอย่างก็ดีหมดใช่ไหมครับ
ได้ทุกอย่าง
ทุกอย่างนั่นแหละ
ถูกร้อยแม่
ให้คดีความอะไรอะไรก็ว่าไป
อืม
ถูกกันร้อยบาทร้อยอัน
ได้เลยครับไปพร้อมๆกัน
โอเคไปจุด
ได้ไม่มีอะไรไหมครับที่จะนั่น
ครับ
ไม่มีนะถ้าถูนะ
ไปจุดแล้วก็บอกชื่อตามนั้น
นะ
ขอให้เราได้งวดนี้เราก็เสร็จไปแล้ว
ครับ ครับผมเดี๋ยวจะไปหาซื้อก่อน
เออไปจุดแล้วก็เอ่ยชื่อตามนั้นได้เนี่ยตามที่ตัวเองต้องการ
ก็ไม่ดีอ่ะ ก็ไม่ดีอ่ะ
หลวงพ่อจะไปบน
เอาไปใส่บาตร ไปบูชาธูปเราก็เอาหน่อยมา อันเทียนมาอยู่แม่
เอาเทียนหมูหน่อยๆแล้วจะใส่ได้เลย
อันเทียนมีบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
แนวปวด
เอาเทียนปูขันไป เออ ไปเอาธูปมา
วันเฉลิม อะไรครับ
ทุเรียนตะวัน ทุเรียนตะวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ นามสกุล
นามสกุลติวสร้อยครับ
ชูจ้อย ชูจ้อย ผู้เล่นตะวัน
แม่ครับ
อืม
ธูปเอาอยู่บ้าน
36
เอานี่เอา
ครับ
เอา
อายุ
เนี่ย
อยู่กับพ่อเหรอ
ครับใช่ครับคือผมเป็นคนขอนแก่นเนี่ยนะคนบ้านไผ่แต่ว่าไปอยู่กับพ่ออยู่นนท์ครับ
อยู่นู่น
นี่เป็นลูกอะไรเนี่ย เอาไปเลี้ยงด้วยครับ
ลูกเขย ไม่เลี้ยง
ลูกเลี้ยงครับ
ลูกเลี้ยง
ลูกพ่อครับลูกพ่อ
เลี้ยง เนี่ย
ลูกของพ่อ
โอ้ แต่เราได้ซื้อให้เราก็ดี เราสิหนุนเขาแท้ๆละ
เอาเลย
ก็ดวงดีกว่า
ดวงแล้วขึ้นมาครับนี่
อืม
ผมเอาไปเลี้ยงนี่หรอกดี ดี อ๋อเถอะ เอาเงินให้แอดกัน
ไม่จะแบ่งให้นิดเดียวอ่ะเขาให้เขาซื้อเขาจะว่าอะไรไหมเนี่ย
โอเคนะครับ
โอ้ของเขาเบิ่งยากเนาะเบิ่งอันโคโลมัน เงินหลายขึ้น
เอาเลยให้คนนี้ซื้อให้
ใช้รถกระบะก็เต็มกระบะหมุนนะ ว่าสูง50 ล้าน100 ล้านคนนี้50 ล้านก็เต็มกระบะเนาะ ตามแล้วแต่เคยแจกเงินเนาะ